ออกมาเนี่ยเทียบเป็น ratio แล้วมันคุ้มกับ การลงทุนหรือไม่หรืออยู่เฉย
สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Gold Focus นะครับกับในช่วงวันพุธนะฮะ ที่ แปด เดือน เจ็ด นะครับตอนนี้ราคาทองคำทดสอบแนวสูงสุดนะฮะในรอบประมาณ แปด ปีที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะฮะ ในรอบ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะฮะซึ่งปัจจุบันนี้กำลังทดสอบอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าจะผ่านไม่ผ่านนะครับเหมือนกับมาลุ้นสดๆไปด้วยกันนะฮะ พอดีว่าในช่วงวันอาทิตย์นี้นะครับวิทยากรไม่ได้ไม่สามารถที่จะมาไลฟ์สดในช่วงวันจันทร์ได้นะครับเนื่องจากว่าวิทยากรติดภารกิจในต่างจังหวัดนะครับทำให้มาไม่ได้ต้องขออภัยนักทุนทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีคุณเมย์คุณจิราพรและสวัสดีนักทุนทุกท่านเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับการที่ราคามีการทดสอบบริเวณโซน หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญปัจจุบันนี้นะครับมีการทดสอบพร้อมกับนะฮะเอ่อเขาเรียกว่าความกังวลเรื่องเกี่ยวกับเชื้อไวรัสโคโรนานะครับซึ่งทำให้ดันราคาทองคำตั้งแต่บริเวณโซน หกสิบ นะครับ ยาวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ขึ้น test บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญแล้วนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญแล้วนะครับ ทองจะไป สองพัน หรือคะ วิกรไม่ทราบจะไป สองพัน หรือเปล่านะฮะเรามาดูทีละ step ดีกว่านะครับตอนนี้ก็เลยกำลังดูอยู่ว่า หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยจะดูว่า ยืนได้หรือไม่นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดยืนได้จะมีเป้าถัดไปต่อนะครับเนื่องจากวันนี้เป็นเอ่อไลฟ์สดนะครับเพราะนั้นคือวิทยากรจะพาไปดูทีละอย่างแล้วกันนะครับซึ่งโดยภาพรวมนะครับในช่วงบ่ายวันนี้นะครับราคาทองคำนะครับมีการปรับตัวขึ้นมาบริเวณโซน หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะฮะขณะเดียวกันนะครับตลาดหุ้นนะครับที่มีการปรับตัวร่วงลงมาก่อนหน้านะครับเริ่มเข้าสู่รอบของการ rebound บ้างเล็กน้อยนะครับขณะเดียวกันดอลลาร์นะครับในช่วงบ่ายนี้นะครับยังคงอยู่ในทิศทางของการ rebound นะแต่เริ่มชะลอตัวนิดนึงนะฮะเพราะเมื่อคืนนี้ขึ้นมาค่อนข้างเยอะอันนี้ก็รอชะลอตัวบ้างนะฮะ ทำให้ในส่วนของภาพรวมนะครับ การที่ดอลลาร์เริ่ม rebound ขึ้นนะฮะ ก็ทำให้ในส่วนของตัวปอนด์สเตอร์ลิงในช่วงบ่ายนี้นะครับมีการชะลอตัวลงนะฮะไอ อี ยู ยังคงมีแรงซื้อหนุนบ้างบางจังหวะนะครับแต่ยังคงติดแนวต้านบริเวณส่วนด้านบนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าจะ trading อย่างไรกันดีในราคาใกล้ๆ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนี้นะครับสวัสดีคุณทิวานะฮะ ซึ่งในเชิงเทคนิคนะครับเราไปดูเชิงเทคนิคกันก่อนนะฮะ time frame ใหญ่ๆนะครับภาพรวมยังคงส่งสัญญาณบวกนะฮะจะเป็น time frame week หรือว่า time frame month ก็ดีนะฮะซึ่งระดับ month นะครับเริ่มฟอร์มตัวลักษณะคล้ายๆกับเป็นเราเรียกว่าเป็นลักษณะของ ออการ rebound นะฮะค่อนข้างแรงซึ่งมาทดสอบบริเวณโซนแนวต้าน จุดสูงสุดในรอบตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะฮะ สองพันสิบสอง ซึ่ง นับเป็นปัจจุบันนี้ก็น่าจะประมาณสัก กี่ปีแล้วฮะประมาณ สิบเอ็ด ปีเลยประมาณนะฮะ สอ พันสิบสอง เดี๋ยวก่อนนะฮะ สองพันสิบสอง อ้อแปดปีพอดีนะฮะโทษทีนะฮะ พันแปดกับแปดปีนะฮะแนวต้านสำคัญนะฮะที่ชนมาค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่ง เอ่อการทดสอบแนวต้านเนี่ย ใน time frame day เนี่ยเรายังประเมินว่าอย่างนี้ฮะใน time frame day เนี่ยราคาทองคำเริ่มชันค่อนข้างมาก แต่การที่ราคามีการมาฮิตแนวต้าน พันแปดร้อย นะฮะแน่นอนครับการที่ฮิตแนวต้านเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยคือวันนี้นะฮะวันนี้นะครับในภาพ day เนี่ย ควรจะต้องปิดนะฮะมากกว่า พันแปดร้อย นะฮะ ถ้าปิดมากกว่า พันแปดร้อย ไม่ได้จะเริ่มส่งสัญญาณในการชะลอนะฮะเพราะนั้นคือการทดสอบแนวต้านเนี่ยมีได้สองแง่ด้วยกันนะครับแง่ที่หนึ่งคือชนแล้วไปไหม ถ้าชนแล้วผ่านเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ถ้าเกิดชนแล้วไม่ผ่านแล้วเริ่มย่อนะฮะ อันนี้ไม่ดีเลยนะไม่ดีเลยนะพอดีจังหวะเราเปิดมาเจอ พันแปดร้อย พอดีเพราะนั้นการทดสอบครั้งแรกนะฮะ แนะนำนักทุนที่มีสถานะบายให้แบ่งปิดไปก่อนนะฮะเพราะการทดสอบครั้งแรกโดยทั่วไปนะฮะมักไม่ผ่านนะฮะ มักไม่ผ่านนะฮะเพราะนั้นคือการทดสอบเร็วนี้แนะนำว่าสมมุติท่านมีพอร์ต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแนะนำว่าให้ท่านแบ่งปิดสถานะไปสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอย่างน้อย สี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะฮะให้แบ่งปิดไปก่อนนะฮะเพราะว่ามันเป็นแนวต้านสำคัญทางจิตวิทยานะฮะเพราะนั้นนี่คือนี่คือนี่คือเหมือนกับดูสถานการณ์สดๆกันเลยนะฮะ ขณะเดียวกัน time frame ที่สั้นลงครับประมาณสี่ชั่วโมงเนี่ยเราพบว่าราคาเนี่ยเมื่อเช้าดูเหมือนจะมีการชะลอลงมาแล้วนะครับแต่การชะลอนั้นเนี่ยได้มีแรงซื้อหนุนในช่วงบ่ายนะฮะทำให้โดยภาพรวมภาพตั้งแต่ประมาณสักสองชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยราคาดีดค่อนข้างดีนะฮะราคาดีดค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นการชนแนวต้านใหญ่บริเวณโซน หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยถือว่ามีนัยสำคัญค่อนข้างมากเพราะบริเวณโซนนี้นะครับเป็นจุด บริเวณโซน up trend channel line พอดีเป๊ะด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นการทดสอบบริเวณตรงนี้เลยบ่งบอกหลายความหมายนะหนึ่งคือแนวต้านจิตวิทยาสองคือจุดสูงสุดในรอบแปดปีสามก็คือเป็นแนวต้านเส้นเส้น trend channel line นะฮะเพราะฉะนั้นบริเวณโซน หนึ่งพันแปดร้อย ถึงบริเวณโซน หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญเนี่ยวิทยากรประเมินว่าแนวนี้จะแข็งมากๆนะจะแข็งมากๆนะฮะจะแข็งมากๆถ้าราคายืนเหนือแนว หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญได้นะครับ ในเชิงเทคนิคแล้วเนี่ยจะส่งสัญญาณนะครับขึ้นไปหาแนวต้านถัดไป ที่บริเวณโซน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะฮะ ซึ่งจะเป็นจุด target ถัดไปของราคานะครับเพราะนั้นคือนักลงทุนต้องไปติดตามว่าบริเวณโซน หนึ่งพันแปดร้อย ถึง แปดศูนย์ห้า เนี่ยจะผ่านไหมนะครับถ้าผ่านได้ก็เจอกันอีกทีหนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ แต่ถ้าผ่านไม่ได้ แล้วหลุดต่ำกว่า เก้าสิบ นะฮะ นักลงทุนอาจจะเจอการพักฐานลงมาบริเวณโซน แปดสิบ ถึง เจ็ดสิบห้า อีกรอบหนึ่งนะฮะเพราะนั้นคือการที่เขาบอกว่ายิ่งสูงก็ยิ่งหนาวยิ่งสูงก็ต้องทำได้ดีนะฮะถ้ายิ่งสูงก็ทำได้ไม่ดีเนี่ยสิ่งที่ตามมาคืออาจจะพักตัวได้นะฮะเพราะนั้นคือปัจจุบันนี้เป็นจุดที่ต้องจับตาดูนะฮะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าจุดตรงนี้เป็นจุดสำคัญอย่างมากในเชิงเทคนิคเนี่ยซึ่งเรามาดูภาพใน time frame ชั่วโมงเพื่อหาระยะในการเทรดเราพบว่าการที่ราคามีการวิ่งขึ้นมานะครับเริ่มเกิดสัญญาณนะฮะลักษณะพิเศษนะครับลักษณะพิเศษในเชิงเทคนิคก็คือว่าเป็นการ test แนวต้านและชะลอนะฮะ เพราะนั้นนักทุนควรที่จะต้อง ดูประมาณสักอีกประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนี้นะฮะ สองถึงสาม ชั่วโมงนี้นะฮะถ้าราคายัง ไม่สามารถยืนเหนือ หนึ่งพันแปดร้อย ได้เนี่ยสิ่งที่ตามมาคืออาจจะเริ่มมีการชะลอตัวลงมานะฮะเพราะนั้นให้ดูมาสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนี้นะก็คือถึงประมาณโซนสัก สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ประมาณนี้นะฮะ ก็ลองติดตามอย่างใกล้ชิดกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะสามารถยืนได้ไหมถ้ายืนไม่ได้แนะนำว่าควรจะต้องแบ่งปิดบ้างนะควรต้องแบ่งปิดกำไรขาลองบ้างนะครับ ขณะเดียวกัน คือการที่ราคาวิ่งมาลักษณะนี้นะครับได้ มีการยกฐานแนวรับขึ้นมาด้วยเพราะว่าเมื่อเช้านี้นะครับมีการ sideway บริเวณโซน เก้าสิบ นะฮะ ถึงบริเวณโซน เก้าสิบสาม อยู่นานเพราะนั้น ด่านระยะสั้นด่านที่หนึ่งนะฮะจุด A จะเป็นจุดบริเวณโซน เก้าสิบ ถึง เก้าสิบสาม นะครับถ้ามีการชนแล้วไม่หลุด อาจจะ sideway เลี้ยงตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะเป็นลักษณะนี้นะฮะ เป็น sideway อย่างนี้นะฮะ ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะแต่ถ้าเกิดชนแล้วหลุดจะชี้เป้าหมายไปเลยนะครับที่บริเวณโซน แปดสิบห้าถึงแปดสิบ นะฮะเพราะฉะนั้นคำแนะนำการลงทุนในช่วงนี้นะครับวิทยากรแนะนำว่าณราคาปัจจุบันนะฮะณราคาปัจจุบันที่ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ย บริเวณนี้แนะนำว่าเป็นจุด ที พี นะฮะคือคือ take profit นะฮะ ไม่ใช่จุดในการ buy ตามนะฮะเพราะนั้นย้ำนะครับไม่ใช่จุดในการ buy ตามแนะนำนักลงทุนนะฮะรอให้ราคาย่อตัวลงมาก่อนนะฮะ โดยมีรับสำคัญบริเวณโซน แปดสิบห้าถึงแปดสิบ นะครับซึ่งจะเป็นจุดที่เขาเรียกว่าเป็นจุดเข้าซื้อที่ปลอดภัยจุดที่หนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าปัจจุบันนี้ควรจะใช้จังหวะในการ swing up ขึ้นมาเพื่อ ปิดสถานะ buy นะฮะปิด buy ไปก่อนนะฮะและ รอจังหวะในการย่อกลับลงมานะครับในการเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งนะฮะภาพรวมการที่เล่น short บริเวณโซน หนึ่งพันแปดร้อย ถือว่า ยังไม่ใช่เรื่องที่ดีเพราะว่าเทรนเป็น strong trend มากๆนะครับเพราะนั้นคือการที่จะเล่น sell บริเวณตรงนี้วิทยากรคิดว่ายังอาจจะยังไม่ใช่จุดที่ดีนะฮะอาจจะยังไม่ใช่จุดที่ดีแนะนำว่าไม่ควร sell นะฮะแต่ควรในการที่จะ take profit และรอจังหวะย่อแล้วซื้อใหม่นะครับ ซึ่ง โดยภาพรวมถ้าราคาทะลุบริเวณโซน หนึ่งพันแปดร้อย ถึงบริเวณโซน หนึ่งพันแปดร้อยห้า ได้นะครับก็จะมีแนวต้านถัดไป บริเวณโซน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นะฮะซึ่งจะเป็นแนวต้านที่เป็นแนวต้านสำคัญแนวถัดไปทันทีนะฮะเพราะนั้นแนะนำคำแนะนำการลงทุนวันนี้แนะนำว่าให้นักลงทุนนะฮะทยอยลดสถานะ buy นะฮะ ทยอยลดสถานะ buy และไปรอ buy ใหม่นะฮะเมื่อราคาอ่อนตัวลงมานะครับในช่วงสามวันที่เหลือของสัปดาห์นี้วิทยากรประเมินว่า ราคามีโอกาสสวิงอยู่ค่อนข้างสูงนะครับซึ่งแนวหลักๆเป็นแนวที่หนึ่งคือแปดสิบและแปดสิบห้าแนวที่สองคือบริเวณโซน เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบ โดยประมาณนะครับ ซึ่ง สอง จุดนี้จะเป็นจุดที่สำคัญมากๆในวีคนี้นะครับ ถ้า ราคาเนี่ยหลุดต่ำกว่า เจ็ดสิบ นะครับ จะเป็นการเสียเทรนขาขึ้นระยะสั้นนะครับ เพราะนั้นคือบริเวณโซน เจ็ดสิบ ถือเป็นจุดที่มีนัยสำคัญในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ ก็แนะนำว่าให้นักลงทุนใช้ความรอบคอบค่อนข้างมากนะฮะในการ trading นะฮะ ท่านใดที่ซื้อไว้สูง จังหวะกระแทกแนวต้านทีหนึ่งแนะนำว่าให้ปิดไปก่อนนะฮะ ปิดไปก่อนนะฮะ แล้วไปรอจังหวะในการย่อตัวลงมาก่อนแล้วค่อยรับใหม่นะฮะ อันนี้เป็นแนวต้านระยะสั้นนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย แปดร้อยห้า แนวต้านที่สองคือบริเวณโซน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบถึงยี่สิบห้า นั่นนะ อันนี้คือสองแนวที่จะมีนัยสำคัญในเชิงเทคนิคนะครับ ก็ สำหรับทองคำแท่งได้รับอานิสงส์เต็มๆนะครับ จาก ค่าเงินบาทที่มีการเขาเรียกว่า มีการ อ่อนค่าขึ้นมาค่อนข้างมาก แม้ว่าในช่วงบ่ายนี้จะชะลอลงบ้างนะครับ แต่โดยภาพรวมยังทำให้ทองไทยยังขึ้นอยู่นะฮะ ปัจจุบันนี้มีการทดสอบบริเวณโซนไฮเดิมนะครับที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบ และเริ่มชะลอ เพราะนั้นคือจังหวะชะลอของทองคำแท่ง วิทยากรประเมินว่ายังเป็นจังหวะที่ดีในการซื้อนะครับ โดยแนะนำว่าให้รอประมาณโซนสัก สองหมื่นหกพัน นะฮะ สี่ร้อย ถึง สองหมื่นหกพันสามร้อย ลงมานะฮะ จริงๆแล้ววิทยากรแนะนำ recommend ประมาณโซนสัก สามร้อย ลงมานะครับ ถึงประมาณโซนสัก สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย ตรงเนี้ย ในการเข้าช้อนซื้ออีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งโดยภาพรวมทองคำไทยมีโอกาสในการย่อมาแล้วขึ้นต่อนะฮะ เป้าหมายอยู่บริเวณโซน สองหมื่นหกพัน นะฮะ แปดร้อย บาทโดยประมาณนะฮะ ก็โดยภาพรวมแล้วยังดูแล้วมีโอกาสในการขึ้นได้อีกสำหรับทองแท่งนะฮะ แต่โดยภาพรวมจังหวะระยะสั้นอาจจะมีจังหวะย่อบ้างนะครับ ก็ค่อยๆไปกันทีละนิดแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมสัญญาณการ trading ในวันนี้ครับ หวังว่าท่านจะเอาแผนนี้ไปใช้ในการเทรดนะฮะ สิ่งสำคัญที่สุดเวลาที่ราคามีการทดสอบบริเวณโซน high เดิมนะฮะ ก็คือท่านจะต้องตั้งสติให้มากนะฮะว่าเป็นอย่างไรนะครับ ยืนได้ไหมนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดท่านจะซื้อบริเวณตรงนี้เลยเนี่ยไม่ใช่จุดที่ดีนะถามว่าทำได้ไหมทำได้ แต่ท่านต้องมี stop loss นะฮะ ท่านต้องมี stop loss กันไว้ เพราะว่าถ้าราคามีการกระตุกกลับลงมาเนี่ย เราจะได้ขาดทุนไม่มากนะฮะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมในส่วนของการลงทุนในวันนี้ครับ หวังเป็นยิ่งว่าท่านที่ติดตามรายการเราจะโชคดีและมีกำไรทุกคนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ